วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ ก็มีเข้าใหม่มานำเสนอเป็นนิสสันมาร์ชนี่เป็นอีโคคาร์ครับนี่เสนออ่าสีเขียว
เฮ้ย สีเขียวนะ เฮ้ยสวยด้วยนะ
สีเขียวเหนียวซับครับนี่
นี่เอกสารพร้อมโอนเปล่า
อ้าวเอกสารเล่มครบโอนนะครับผม
ภาษีขาดเปล่า
ภาษีหกเจ็ดครับสิบเก้าสิงหาหกเจ็ดนะครับ
ไหนไหน อ่า
ครบโอนนะครับผมก็เป็นนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้นะครับ
พร้อมโอนนะ เกียร์ออโต้สภาพ
อ่า
โดยรวมสวยนะ
สภาพโดยรวมสวยเลยจัดส่งมาให้แล้วเป็นล้อสีขาวนี่สีขาวเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ
นี่ นี่
อ่าใครหาไปใช้งานเนาะ
ไหนขอขอดูสภาพรอบคันหน่อยนะ
อ่าสภาพรอบคันดูเลยครับ สวยกิ๊บเลย
ขอราคาแบบถูกๆได้ปะ
เนาะ ราคาเดี๋ยวจัดให้แบบพิเศษเลยสำหรับโปรโมชั่นลูกค้า
อ่าได้ได้ได้
YouTube นะครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจัดให้พิเศษเลย ก็
โอ้ยสวยเนี่ย
สวยครับผมภายในก็สะอาดครับ
ไหนครับ
ดำสะอาด ภายในก็ อ่าตกแต่งสีเขียวบ้างอ่าให้เข้ากับรถนะครับ
นี่
ก็คันนี้
เครื่องเกียร์ดีไหมอ่ะ
เครื่องเกียร์ดีเยี่ยมครับก็คือเดินทางไกลได้สบายเลย
ขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่าเดี๋ยวดูเครื่องนะ
ดูโดยรวมดูโดยรวมเฮ้ยสวยดีเนี่ยล้อเข้าเลยขอบสิบเจ็ดใช่ไหมล้ออ่ะ
ใช่ครับผมล้อขอบสิบเจ็ด
ยางยังดีอยู่ปะ
โอ้โหยางใหม่
ไหนไหนยางใหม่กิฟอ่ะ
นี่
อ่ายางพอได้อยู่
ดูสภาพห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็ สะอาดสะอาดเลยเนาะเครื่องเกียร์ดีเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังนะ
อ่ะสตาร์ทมา
ก็ไมล์คันนี้
ไม้อยู่เท่าไหร่
แสนเก้าครับ
ไม้แสนเก้าเหรอ
มาดูได้เลย
แสนเก้าพันหรือแสนเก้าหมื่น
แสนเก้าหมื่นอ่า
อ๋อแสนเก้าหมื่นนะครับผม
แสนเก้าหมื่น
นี่นี่แสนเก้าหมื่น
ก็พร้อมเดินทางไกลได้เลยเครื่องเงียบ
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นเพลงเพราะครับผมนี่
แอร์เย็นเพลงพอด้วย
แอร์เย็นเพลงเพราะ
โอเคปิดปิดเครื่องเลย
อ่ะ แล้วก็
มาฟังราคาดีกว่า
ราคาดีกว่าเนาะ
ขอราคาแบบถูกๆอ่ะ
ราคาถูกๆสำหรับอ่าลูกค้า YouTube เลยก็
อ่า
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลย
เก้าหมื่นเก้าเลยนะ
อ่า
ได้แบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้แบบนี้ไปเลย
เก้าหมื่นเก้านี่รวมโอนให้ไปอีก
อ่ะลมลุมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วย
อ้าวรวมโอนด้วยนะครับเก้าหมื่นเก้า
อ่ะเก้าหมื่นเก้าพันบาท นี่เป็นคลิปยืนยันแล้วเก้าหมื่นเก้าพัน
นี่ อ่า
บาทรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วยครับผม
ได้โอเค
โอเคครับผมก็
จัดไปขายสดใช่ไหมครับเก้าหมื่นเก้า
อ่า เก้าหมื่นเก้าพัน ขายสดครับ ก็สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์
อ่า
เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง
โอเคครับผม
อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ